สวัสดี เอฟ ซี เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะไปเลี้ยงปลานะครับผมอย่าลืมนี่การดูแลตัวเองนี่ อันนี้คือเคล็ดลับของผมนะครับผมก็จะใช้วิตามินอยู่คู่นี้นะครับแพ็คคู่สู้แดดหนึ่งแอสตาแซนทีนะครับผมนี่กินเพื่อลดเลือนริ้วรอยนะครับแล้วก็บำรุงสายตานะเพราะว่าตอนนี้บอกกันเลยว่า ส่วนตัวผมเองในสี่สิบกว่าสี่สิบสามแล้วเนี่ยนะครับมันจะเริ่มมีปัญหาเรื่องสายตายาวนะบางทีมองโทรศัพท์โอ้โหต้องจูนนานเลยนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับ นี่หนึ่งเม็ด นี่แล้วก็อันนี้นะครับผม วิตามินซีสกัดเข้มข้นหนึ่งเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับอันนี้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ผิวนะครับไม่ให้ผิวเราเนี่ยมันไวต่อแสง นะ จัดไปแพ็คคู่สู้แดดอืม เคล็ดลับ มาต่อนะครับผมตอนนี้เป็นช่วงของการเอ่อเรียกว่ารอยต่อของฤดูกาลนะครับจะมีเรื่องเกี่ยวกับปลาเสียหายปลาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเคล็ดลับเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาผมนี่ก็เรียกว่ามัน มันดูแลมันโดยการให้วิตามินนี่วิตามินอะไรก็ได้นะครับให้เลยผมมีหลายอย่าง มีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วถึงกิโลละพันก็มีนะครับอันนี้เรียกว่าความมานะนะเราพยายามนะช่วงนี้ถ้าไม่อยากให้เสียหายนะครับก็พยายามคลุกวิตามินให้บ่อยนะครับพยายามอย่าให้อาหารดิบครับคลุกไปขยันไปนะครับแล้วความเสียหายของเราก็จะไม่เกิดนะครับผมไปทำงานกันต่อนะครับมาต่อนะครับผมจากที่เมื่อเช้านี้นะครับมีกรมประมงนะครับทั้งประมงศรีมหาโพธิ์และประมงจังหวัดนะครับเข้ามาตรวจสอบพื้นที่กระชังผมนะครับจากหลายๆคลิปนะผมบอกเลยว่าอาชีพเลี้ยงปลากระชังเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มีกฎหมายควบคุมนะครับการที่เราไปขออนุญาตนะครับไปขึ้นทะเบียนไว้นะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพอดีตอนนี้ครบรอบสองปี
ใช่
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเมื่อเช้านะครับก็ในพื้นที่ของเราเราขอไว้ยี่สิบหกกระชังก็ต้องเลี้ยงยี่สิบหกกระชังตามนั้นนะครับแล้วก็เขาฝากประชาสัมพันธ์มานี่เรื่องเกี่ยวกับฤดูฝนนะครับเป็นฤดูปลาวางไข่นะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่แล้ว
เครื่องมือที่ใช้ในการหาปลาต่างๆนะซึ่งของผมเนี่ยเดี๋ยวชี้เป้าประเด็นไปเลยของผมอยู่เรื่องเกี่ยวกับช้อนที่ใช้สำหรับพายปลานะครับ
ใช่
ข้อกำหนดเขาคือ ปากกว้างไม่เกินสองเมตรนะครับวัดที่ด้านกว้างนะครับผมไปเราไปดูพายของเรากันดีกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตักปลากันด้วย
ใช่
ไปครับผมเอามาต่อนะผมนี่เราอยู่ที่พายของเราแล้วนะมาวัดกันเลยเห็นชัดๆนะบอกช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรต้องถูกต้อง
ใช
นัก่ร้องมันเยอะเฮ้ยกำลังดังเลยเรื่องนักร้อง
อืม
นี่เอาที่กว้างที่สุดเลยตำแหน่งโค้งที่สุดของเรานะกว้างสุด นี่มาดู อยู่ที่โอ้โหตลับเมตรเราเก่านะเราใช้งานเยอะ
อืม
ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซนยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะข้อกำหนดก็บอกว่ากว้างได้สองเมตร นี่กว้างกันนี่อ่ะโอ้โห
อ๋อ
เลยนะสะใจไปเลยนี่
อืม อันนี้ของเราทำถูกต้อง
ไม่ได้นะเราต้องการไว้นักร้องมันเยอะช่วงนี้งูปลาปลาก็ร้องกันใหญ่เลยเอ้าว่ากันไปไปตักปลาดีกว่าไปครับ
อืมใช่
มาต่อกันนะครับผมวันนี้เสียงไม่ดังไม่ได้เอาไมค์มา
ใช่
พอดีรีบมาต้อนรับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าเดี๋ยวเสียงแอดมินก็ดังอยู่หรอก
อืมวันช่วงเช้าไม่รู้อะไรขอให้มันได้บ้างก็ยังดี
ใช่
เพราะปกติเราตักปลากันตอนบ่าย ตอนเย็นเลย
อืม เพราะว่าช่วงเช้าๆน้ำจะไม่ค่อยไหลเนาะเฮียเนาะ ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่
น้ำไม่ไหล ปลายังไม่หิวมั้ง
อืม
ปลาข้างในก็ไม่กินตอนนี้ลุ้นปลาข้างนอก
เอา ปลาข้างนอกมาเถอะ
ช้านะ เราก็หวังปลาใหญ่เนาะ
อืม เอาปลาใหญ่ วิ่งเข้าพาโอ้ยเฮีย เข้าแล้วเฮีย ยกไม่ขึ้น นั่น เฮีย ไม่อยู่แน่เลยอะ
ปลาใหญ่ชนเนาะ
โอ้ อุ้ยอ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียได้ดู
ได้อะไรอ่ะอุ้ยปลาขาวยักษ์
ว้ายไอ้ขาวใหญ่อุ้ย
อุ้ย อุ้ยหย่อนย่อนเดี๋ยวพัง
เฮ้ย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 เฮียมันกี่ตัว มันขึ้นกี่ตัว
ตัวเดียวใหญ่มาก
อุ้ย
สิบกว่ามีแน่
โอ้โห
อุ้ยไม่คาดว่าจะได้แจ็คพอตแตก
โอ้ แจ็คพอตแตกสิบกิโลอ่ะ ได้อยู่ โอ้
อุ้ย
เฮียพายจะขาดนะเนี่ย ไอ้สวิงอ่ะ
ไม่ขาดหย่อนไว้อยู่
โอ
แม่เจ้ามันหมานจริงๆไม่ได้มานานแล้ว
้ ใช่
พันกว่าบาทมีให้แน่นอน
โอ้โห ไอ้เขาใหญ่มากเลยสิบกว่าโลเนี่ย
กินหรือขาย
ขายเฮีย
พันกว่า
เออ
เฮ้ยดึงดึงไว้ก่อนให้มันหมดแรง
เฮ้ย
โอ้ยเสียงดังหน่อย
หู
บอกแล้วพายนี้มันหมานนะ
เออ
โหเราเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย มาต่อกันนะครับผมบอกได้เลยว่าระหว่างการทำงานอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่
เดี๋ยวเดินตกน้ำมา
<laughs>
เดินลงน้ำไปเฉยๆเลยงง
อืม
ดีใจได้ปลานานๆได้ทีนะปลาใหญ่เนาะ
ใช่ เฮียเขาตื่นเต้นอ่ะ เดิน
เดิน
ตกไปเลยอ่ะ
<laughs> เดินลงน้ำไปเฉยๆ
อืม ทางเดินมีให้เดิน ไม่ยอมเดิน
อืมก้าวพลาด บางครั้งเราก็มีพังพลาดกันบ้าง
เอาเฮีย
อุ้ย
โอ้โหเฮีย น่าจะประมาณเจ็ดโลเนาะ
เอาอีกแล้วให้ทายกันอีกเปล่า
เออ เจ็ดโล เอา
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
ไม่ได้ใหญ่อย่างนี้มานานแล้วท้องเริ่มเลย
โอ้โห เนาะเฮียเนาะ เจ็ดโลไม่พลาดอ่ะ
โอ้แล้วอ้วน โอ้
โอ้โหเฮีย เฮียดิ้น เฮียจะร้อยไงอ่ะ
เอาใหญ่มาก เดี๋ยว ขอจัดการปลาก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
ไม่สะดวก
อืม
เดี๋ยวร้อยเหงือกเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
<laughs> เปียก เอามาต่อกันนะผมจัดการแล้วเรียบร้อยนี่
โอ้โห ยกโอ้ยเฮีย
โอ้โห
ระวังดิดิเฮียดิ
เกยเกย
เดี๋ยวล่วงนะ
ผมไม่ได้สะบัดตะปลามันดีดเอง สถิติใหม่จากเอว นี่
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่ดิ
สะใจแจ๋วไปเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม
เออ โอ้โหจัดมาแล้วหนึ่ง
นี่ แต่ถ้า
ใหญ่
บอกว่าถ้าเสียงดังไปต้องขออภัยด้วยเพราะวันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มาแต่ถือว่าโชคดีถ้าไมค์มาไมค์ลงน้ำไม่คุ้มกันเลยเนาะ
ๆใช่ค่ะ ใช่
อืม ไปแม่แจ้วมาแล้วแจ็คพอตแตกของเราปลาขาวยักษ์
อุ้ย โอ้โห
พันกว่าบาทสบายใจไป
อืม